一课บทที่ 21 พ่อนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะ
พ่ออ้าง พ่ออ้าง พ่ออ้าง
ใช่
อ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะ
อืม พ่อนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะ มานีถือมะม่วงเข้ามาหาพ่อ
มานีถือมะม่วงเข้ามา หาพ่อ
มานี พ่อคะ พี่มานะจะไปขี่ม้า
มานีพ่อคะ พี่มานะจะไปขี่ม้า
มานีไปขี่ม้าบ้าง
มานีไปขี่ม้าบ้าง
ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
มานี就说มานีกินมะม่วงที่ถือมา
มานีกินมะม่วง ที่ มานีกินมะม่วง ที่ถือมา
พ่อ对มานีกินมะม่วงที่ถือมา พ่อจึงว่า
พ่อจึงว่า
มานีมานั่งที่นี่
มานีมานั่งที่นี่
อย่ากินให้เลอะเทอะนะ
อย่ากินให้เลอะเทอะนะ
มานี
มานี
ก็นั่งที่หน้าโต๊ะของพ่อ
ก็นั่งที่หน้า
โต๊ะของพ่อ
โต๊ะ ของพ่อ
อืม พ่อพูดว่า
พ่อพูดว่า
มานี
มานี
ถ้ากินอะไรอยู่
ถ้ากินอะไรอยู่
ก็อย่าพูด
ก็อย่าพูด
มันไม่น่าดู
มันไม่น่าดู
มานีได้ฟังก็จะทิ้งมะม่วง
มานีก็ฟัง
มานีได้ฟัง
มานีได้ฟัง ก็จะทิ้ง มะม่วง
มะม่วง ลงใต้โต๊ะ
ลงใต้โต๊ะ
พ่อจึงพูด
พ่อจึงพูด
อย่าทิ้งที่นี่
อย่าทิ้งที่นี่
เอาไปทิ้งที่ถังใส่ผง
เอาไปทิ้งที่ถังใส่ของ
และล้างปากล้างมือให้สะอาด
และล้างปากล้างมือให้สะ อาด
อย่าให้เลอะเทอะนะ
อย่าให้เลอะเทอะนะ
มานีทำตามที่พ่อบอก
มานีทำตามที่พ่อ บอก
พ่อสอนว่า
พ่อ สอน ว่า
จำใช่พ่อสอนว่า จำไว้
จำไว้
จะทิ้งอะไร
จะทิ้งอะไร
ก็ทิ้งที่ถังใส่ผง
ก็ทิ้งที่ถังใส่ผง
จะได้ไม่เลอะเทอะ
จะได้ไม่เลอะเทอะ
嗯，很好。那我们先下课哦。
好。
มานีถือมะม่วงเข้ามาหาพ่อ
เข้ามาหาพ่อ
ทำไมพ่อพูดว่า ให้มานีมานั่งที่นี่อย่ากินให้เลอะเทอะ
เพราะว่ามันกิ้งมาว่าง กิ้งมาว่าง เธอ
เออใช่เพราะมานีมือถือมะม่วงอยู่ พ่อก็เลยให้มานีมานั่งที่โต๊ะจะได้กินไม่เลอะเทอะ
ไม่เลอะเทอะ
对，就不会吃乱乱七八糟。
อืม
พ่อสอนมานีว่าอะไรคะ
ข้อสอง
สอน就是爸爸教มานี什么？
สองอะไร อ่าไม่ทิ้ง
ใช่ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง也可以。
ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งเลอะเทอะไม่ทิ้ง
对，ไม่ทิ้งเลอะเทอะ就不要丢乱七八糟，这个可以这样讲。ไม่ทิ้งเลอะเทอะ还有可以丢在垃圾桶，怎么讲啊？
อ่า อ่า ก็ทิ้ง ก็ทิ้งที่ ถังใส่ผง
对，ถังใส่ผงถังใส่ผง可以再讲什么？ถังขยะ
ถังขยะ
嗯，还要做什么？
你要听老家题还是听外家题？
还要做什么？
ล้างมือล้างปากล้างมือ
ใช่ล้างปากล้างมือให้สะอาด
ให้สะอาด
很好。